เทรซี่ แลม แท็คทีมเบลล่าพร้อมคนดัง เปิดตัวผักสดระบบไฮโดรโปนิกส์ AQUAGREEN คุณเทรซี่ แลม ผู้ก่อตั้งแบรนด์ AQUAGREEN นำทีมจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ผักสดระบบไฮโดรโปนิกส์ระดับพรีเมียมจากแบรนด์ AQUAGREEN From Seed to Table จากเมล็ดผักสู่โต๊ะอาหารของทุกบ้าน ยกทัพแขกรับเชิญคนพิเศษอาทิ คุณภควัฒน์ ชินทกานันท์ ผู้จัดการใหญ่บริหารสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ต มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดผักไฮโดรโปนิกส์ คุณแม็กซีน อินทิพร แต้มสุขิน มาร่วมแชร์ทริคการทานผักอย่างมีความสุข และแนะนำเมนูผักในการประกอบอาหาร พร้อมไฮไลท์สุดว้าว นางเอกสาวชื่อดัง เบลล่า ราณี แคมเปน ที่มาร่วมเผยเคล็ดลับการทานผักในชีวิตประจำวัน และแบ่งปันเมนูผักสดสุดโปรดแสนอร่อยที่ต้องมีบนโต๊ะอาหาร โดยมีคิม ทิติสัน กู๊ดเบิร์น มิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม รับหน้าที่พิธีกรค่ะ
Today's event is like we, we have been preparing for, for a month. Uh, thanks for the great support from Watsons team and the support from the mall. It's a very successful event. I'm so honored to have so many celebrity and movie stars to join in the event to build the, uh, the, the society together to promote healthy food.
ครับผมก็วันนี้นะครับก็คุณเทรซี่เองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็แน่นอนนะครับผมประเทศไทยเองแล้วก็ในส่วนของห้าง Gourmet Market นะครับผมที่ได้ให้เกียรติเราจัดงานในงานวันนี้นะครับผมแล้วก็งานวันนี้ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่ได้มาวันนี้เนี่ยแล้วก็แน่นอนก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยเช่นกัน
Um, by doing so, we uh, continue invest in innovation and, and, and mark, uh, sustainable uh, technology, and to make sure, and also at the same time, we provide a lot of product knowledge to our consumer. That's why we need to work with celebrity to promote how, what kind of lifestyle is healthy living.
ครับผมก็สำหรับตัว AQUAGREEN เองเนี่ยเขาคอยพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะครับผมในการปลูกผักของเขาเองและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเผยแพร่ข้อมูลนะครับผมให้กับผู้บริโภคของเขาทุกคน เพื่อที่จะสามารถพัฒนาชีวิตของเขาได้เอง
โอเคค่ะ จริงๆก็การที่เลือกผักสำคัญมากเลยนะคะ อย่างแม็กก็จะเลือกที่เลือกผัก AQUAGREEN เพราะว่าหนึ่งเลยมันมันแก้ pain point ของการที่เรามาแล้วต้องมาล้างล้างผัก คือเรามั่นใจว่าผักที่เรากินสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารอะไรต่างๆเลย แล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงด้วย ฉะนั้นเปิดถุงปุ๊บกินได้เลยคือมันตอบโจทย์คนที่เริ่มกินผักหรือว่าชื่นชอบการกินผักหรือว่ารักสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่เป็น health conscious นะครับผมหรือใครที่อยากจะหุ่นดีนะครับ รักสุขภาพนะครับ ก็สามารถมาดูผลิตภัณฑ์นะครับของ AQUAGREEN ได้นะครับผมที่ Gourmet Market นะครับผมตอนนี้ เจ็ด สาขาด้วยกันนะครับ ที่นี่นะครับสยามพารากอน Emquartier The Emporium นะครับผมแล้วนอกจากนี้ก็จะมี The Mall บางกะปิ The Mall บางแค The Mall Lifestore งามวงศ์วานนะครับผมแล้วก็ Design Village นะครับผม ก็สามารถไปลองกันดูได้นะครับผม ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่รักสุขภาพนะครับผมหรือเป็น health conscious อยากหุ่นดีนะครับผมอยากสุขภาพดีเนี่ยก็สามารถมาทดลองนะครับผมผลิตภัณฑ์จาก AQUAGREEN ได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยมีจำหน่ายแล้วนะครับผมที่ Gourmet Market นะครับผม เจ็ด สาขาด้วยกันมีที่นี่นะครับสยามพารากอนและก็นอกจากนี้ก็จะมี M Quartier The Emporium The Mall Lifestore บางกะปิ The Mall บางแค The Mall Lifestore งามวงศ์วานและก็ Design Village พุทธมณฑล
We have our, our own, uh, Line and Facebook and Instagram. And we, we are here to make our product to be accessible everywhere, every day.
ครับผมก็สำหรับช่องทางการติดตามนะครับผมก็ตอนนี้มี ไลน์ นะครับมี Instagram และ Facebook นะครับผมก็สำหรับเขาเองเนี่ยวันนี้เขามาเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับผมเข้าถึงผักได้ง่ายๆทุกวันครับผม
เดต้านิวครบสดทุกข่าว